มาแล้วมาแล้ว
อีงัว
มาแล้ว
อีงัว
ป้าพอเดี๋ยวเราคือตีไฟมาตั้งแต่หาร้อยเมตรฝุ่นคนละรุ่นว่า
กูไม่ได้ครับ
เอาดิ
มาเพิ่งคนขับมาสีเหลืองชาเขียวแล้ว
โอ้ยเล่น
คุยกันฉันแล้วคือตีไฟอ่ะ
เพราะแต่คนขับใหม่
เอาสวัสดีครับ โอ้ยเนาะ
คนละครับ เอาเอาชาเขียวให้อ่ะ
ใช่เขียวเหรอ
ชาเขียวเย็นเอาชาเขียวเย็นเลยเดี๋ยวเอาเงินไปเพิ่มอีก
บ้านพี่น้องว่าแต่
ตีไฟคอยว่ารถไถไปแปลก
คือมาพอกันเฉยแม่ว่าแต่รถผู้ใดขี่ลำวิ่ง
คุณว่าพระเจ้าหอดแล้วเอาเอาเงิน
ไปน้ำกลเลย
ไอ้ไอ้บ้าบ้าบ่แม่นรถเสียนนยังเสียนนไปอ่ะไปต่างหานแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวยังไปสร้างรถเดี๋ยว
มุเจ้า ถ่ายคลิปหมู่บ้านอยู่ งานผมพี่มิตรปังปัง
เห็นบ่
พอที่พอการแล้วลงมิตรคลิป
ของของผมอยู่
รับรถก้อนสนาม
ของผมอยู่คอนขี่รถมาหอดร้อยเอ็ดพอดี
สัตว์
ที่ว่าเพิ่นเปิดวงไหม
มึงเป็นหยังมึงเป็น
หอดข่อยได้นี่
ก็ได้ไปบ่หอด
กันถือฝนมือไปงานดี
เอาหลานชาเขียวเขาอยู่ใส่
นี่แหละ
ถือฝนสามมืออยู่เนาะ
ถือฝน
เนี่ยแล้วก็ตะวันหน้า
ถือฝนมันบ่สบายถ้าถือข้อยแล้วมันไม่แห้ง
อีพ่อบอกพี่เห็นฝน
แต่ว่าต้องข้อยยังได้ถ้าข้อยหน่อย
<laughs> ใหญ่อยู่
ไป ชาเขียวเย็นสี่แก้ว การใช้เลี้ยง
เบิ้ง ผมนึกว่ามันไอเบนครับโอแมนตึง
เรียนเพื่อนค่ะ
เกินคาดอีก
สวัสดี
เกินคาดปะครับ แบบไม่
โอ้เย็นมากเลย
มันเดียวกันรถมัน
นะ
นี่เดียวกันรถ
เออสแต็กขึ้นกันเมื่อไหร่
เออเออเอาโหลด
เขียวเย็น สี่ครับ
เจอ
ดวงชะตาเรา
เป็นไงวันนี้ไปถ่ายละครหรือถ่ายท้อง
ทายทองมาสิเป็นอันทายทอง
จะมาจาก เรื่องเพื่อนเจ้าจิมุกปีใหม่วันนี้
มุมมันหลายอย่างโพดช่วงนี้ มันหลายอย่าง เจ้าเห็นว่าผมขี่รถขี่รถเลาะ ฮะ
เพื่อนออก ลงก่อนลงก่อน ลงปึ๊บปึ๊บ อีกแค่โลห้องหอดเนี่ย
สี่สิบกิโล
จะไปไหวเนี่ยได้จังหน่อย
ปราสาทพนม
ครับ
นั่นบ่
คนละทางคนสัตนาคาเนี่ย
โอ้คนตัดสลู
อีหยังคือ
แต่พ่อเราแม่เราใช้
อีหยังคือสัตนาคา
โอ้
เออแต่คุณคน
นมาที่ว่า
นี่เป็นฮอดพระเจ้าขึ้นพ่อเจ้าจังไดเนาะ
ซ่อน มาบอกเลย บอกเรื่องข่าว
จะมองง่วงข่อยก็บอกตัวเจ้าไปซื้อเสื้อข่อย
เรื่อง
เจ้าเล็กน้อย
โอ้
อีหลีติพอ
โอ้แล้วก็บอก
ให้มันบ่ม่วน
อีหลีเหรอ
จั่งใดเมื่อคืนม่วนบ่
ว่า ม่วนม่วน
โอ้เมื่อคืนสนุกมาก
พอจะ
โอ้
อยากเสียดายข้อยว่า
โทร
แล้วก็
สิบเจ็ดพ่อแม่จะถ่ายของขาวๆเลยเด้อ
โอ้ยแหล่แห้งแหล่
เอา ของเจ้ามันต้องเพิ่มแสงสีนี้เนี่ยพอใช้ฟิลเตอร์ก็ได้ ขาวๆเลย
ว่าสิ สิหาใส่ฟิลต่อฟิลเตอร์เขาต้องเบิ่งหนังหนาเขานำเด้
เออ
อย่าแนบเข้าหลาย
เออบ่แม่นผมมาเบิ่งวิธีประตูเปิดมันคือได้กดเอา
โอ
แต่เก่ามันเปิ้ดปึ๊บไป
เก็บรายละเอียดเนาะ
คนเฮาเก็บเลยคอยเก็บคืออย่างนี้รายละเอียดไปนะ
มานำกันก็เก็บรายละเอียดกันเนาะ
ยกสดเนาะ
โอ้ย
บอ
เนาะ
เสียงดัง
ยกสดก๋วยเตี๋ยวเป็ดเมื่อกี้
โอ
ได้กิ้นพ่อเราเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเป็ดได้ยกสด
โอ้
เลี้ยงอย่างเดียวตอนนี้
ตกใจเบิด
เลขบ่ถือก็เลี้ยงแม่มันอย่างเดียว
สงสัยแนมหลายสงสัยก๋วยเตี๋ยวเป็ดอืดเนาะเมื่อกี้เนาะ
เบียร์มึงสิไหวบ่ล่ะมื้อแลง
ไว้
เพลงหยังก่อนมีดชิดหยังบ่
เขาสิเปลี่ยนแล้วนี่
เปลี่ยนเป็นหยัง
เขาสิตัดออกแล้ว
เออตัดออกก็
เอาเอา อ่าสปอยยังไงเลยว่าสิบเจ็ดนี่สิเปลี่ยนสคริปต์ใหม่โชว์ใหม่ท่านได้
เปลี่ยนเปลี่ยนค่ะ
มีแนวทางเปลี่ยนแม่นบ่
แต่เหนือเพลงหาเพลงทันหัวอยู่เพลงใหม่
บ่แม่นสิเปลี่ยนต้านบ่ให้ใส่วิกผมสั้นให้เป็นผมยาวสิบ่
เปลี่ยนหัวนักร้อง
เปลี่ยนอีหลีผู้ข้อยผู้ข้อยก็รอเซอร์ไพรส์เพราะว่าผู้ข้อยบ่รู้หยังเลยตอน
เปลี่ยน ว่าบ่ค่อยเปลี่ยนหาเพลงคุณนะ
อีหลีข้อยบ่รู้หยังเลยตอนนี้
โอ้ยจะสิหูหยัง
อีหลี
ขนาดกล้วยก็บ่แกงอยู่
<laughs>
อันเดียวว่าด้วยเนาะ
ดีเนาะเพิ่นก็บ่เปิดเพลงให้เฮาเว้าดีๆแตะเก่านี่อเมซอนเปิดเพลงมันสิลิขสิทธิ์
เพิ่นรู้บ่เนาะบัดนี้
อันนี้เขาเขาเขาอยู่ใส่
ตอนนี้อยู่
อำเภออะไร
อำเภออะไรครับน้อง
น้องอำเภออะไรครับนี่
ฮะ
ปลาป่า
ปลาปากอีกจักกิโลฮอดอัน
นครพนม
นครพนม สี่สิบกิโล
อ่าสี่สิบโล
อำเภอปาปาก
เขา แถวนี้เขาบอกภาษาอย่าง
ภาษาหยังบอกเฮา
เออเออถามเขาอยู่
เขาช่วย
โอ้สิมาสวยแม่มันยัง
<laughs>
บอกผู้ไทยบอก
ซิเลอร์ เพิ่นเลย
เออก็เบาเบาส่งเห็นมันบอก
ย่อม่อน
ยอ
ย่อ
ไปคุมทางเขาหน่อยมึงคนยายซอตังตาถามคักมึง
ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยนะครับช่วยโปรโมทอันติดตามเบิ่งให้
อืมเดี๋ยวขออนุญาต
ทางช่องผมด้วยนะครับอันการใช้วิไลศิลป์ครับ
คุณจักคุณจักว่ารักษาหน่อยบ่ คุณจักกับผู้หญิงบ่ โอ้
เออ ให้ห้าบาท
แม่นบ่อ้ายน้อยโพดโอ้
เอาแล้วลองเพลงหยังเอา
เออเออเออเอา
เอาแล้วเอาแล้วโจกแล้ว
ถ้าตอบได้อะไรครับไปเลยกาแฟไปให้
กูเมื่อยนำผู้เฒ่าแล้วเอิ้น
เอา
ให้ปรึกษากัน
ปรึกษากัน เดี๋ยวเอาถ้าตอบได้ต่อเลี้ยงเลยสามแก้ว
เออ
โอเคไหม
เอา
อุ้งอิงร้องเพลงอะไร เอา
เออ
อุ้งอิงร้องเพลงอะไร
เบิ่งเอื้อยเพิ่นว่ามึงอย่ามาอยากน้ำกูกูยังยากกับกูอยู่
เออรอบรอบเอา อุ้งอิงร้องเพลงอะไรต่อเลี้ยงเลยสามแก้ว
เอาเอาแบบแบบทั้งหลังห่านหลังห่านเนาะ
อุ้งอิงอุ้งอิง เออเออเอาอุ้งอิงร้องเพลงอะไร
หอบหอบยังหอบยัง เออ
หอบกล่องมึงหนีแล้ววะ
ทางนี้ก็ว่าช่วยจะมาสออะไรกูยังคิดสูตรแค่นี้ มวนมวน
ก็ได้บริเลียงกาแฟครับ
ทีมงานวันนี้สาวน้อยเขาเรียนที่หน้า
ไหลเรือไฟนะครับ
กลางจังหวัดนครพนม
มาตีสองครับพี่น้องตีสองทุ่มมาตีสอง
เมื่อนะที่ซ่องเมื่อ จานบาแต่น้ำหนักลงครึ่งโล
สองโลครับ ขึ้นหลาย ขึ้นหลาย
น้ำหนักมันคือว่าลดมันลดอยู่ศูนย์จุดศูนย์จุดสามขีด
อาจารย์บ้านน่ะหน้าตาเรายังบลดแต่ว่า หลดลง
เออ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เจอกันที่
สารกลาง
สารกลางจังหวัด
สารกลาง
สารกลางจังหวัด
ขอบคุณ
อยู่ศรีสะเกษบ่มีสารกลางมีแต่สารกลาง
หาหมอ
อุ้ย
หมอทำ
ไปหาเราเฮ็ดอีหยังเราบอกว่า
อาจารย์วัดสารกลางขึ้นเข้าไปยโสธรหน่อยไหม
เออสารกลางกัน
สองร้อย
ของเศร้า
มันจะไปสองร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
เอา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 เดี๋ยวจะ
รถเข้มรถสูง
เป็นอันนี้แล้ว ป้าก็ขี่รถจากกุดมาเจ็ดร้อยห้าสิบโล
จากเซ็กอ่ะออกจาก
พระรามสาม ตั้งแต่สี่โมงแรง
ลงไปแสดงกรุงเทพที่เจ้าเขาจะขึ้นมานะ
แม่นขึ้น
ขึ้นมาแล้วแล้วก็
ขึ้นมาแล้วก็ลงไปใหม่ ลูกเขาโรงพยาบาลเนาะ คนลูก
แค่นี้แล้ว
แม่น
เอาเจ็บป่วยในช่วงนี้เศร้าขึ้นมาเจ็บมาช่วงนี้อากาศ
ทอนคลิปต่อไปครับ